สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Tatory นะครับ
และนี่คือ EP ที่ 6 นะครับ ในซีรีส์ How to
ที่ผ่านมา How to ของเราเนี่ยได้ทดลองทำรังมดหลากหลายรูปแบบเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นรังมดจากอิฐมวลเบา ปูนพลาสเตอร์ หรือว่ารังมดแบบจากตู้กระจกสำหรับ How to ในคลิปนี้ก็จะเป็นการทำรังมดเช่นเคยครับ แต่ว่าครั้งเนี่ยเราจะพยายามให้เขาดูเป็นธรรมชาติที่สุด เราจะเน้นพื้นที่การใช้สอยให้เหมือนธรรมชาติเป็นหลักครับ มันมีโอกาสที่เราทำแล้วเนี่ยเราแทบจะไม่ได้เห็นเขาเลยด้วยซ้ำถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
How to EP 6 Set up รังมดเลียนแบบธรรมชาติ
และเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวต่อเนื่องจาก No Ant EP 14 ครับ Polyrhachis Mitata ถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็แนะนำปุ่มขวาบนแล้วก็ตามไปดูก่อนแล้วค่อยกลับมาดูคลิปนี้ต่อก็ได้ครับ เพื่ออรรถรสและความต่อเนื่องในการรับชมนะครับ กลับไปดูคลิปแรกก่อนเด้อโอเคฮะ หลังจากรับชม No Ant EP 14 จบแล้วแล้วก็มารับชมกันต่อเลยครับ และนี่คือน้ำยากันปีนครับ มีส่วนผสมก็คือแป้งเด็กแคร์บวกกับแอลกอฮอล์ ส่วนอัตราส่วนในการผสมเนี่ยก็ไม่ตายตัวครับ ลองใส่ลงไปก่อนแล้วก็ลองคนดู เอาที่เราคิดว่าหนืดแล้วพอโอเคครับ แล้วก็เริ่มทาได้เลย เราจะเริ่มต้นโดยการย้ายพวกเขาจากรังเนี่ยลงไปสู่หลอดทดลองก่อนครับ ซึ่งวิธีการก็คือการเปิดฝารังเก่าแล้วก็ไล่เขาออกมาครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากผสมเสร็จแล้วแล้วก็บรรจงทาน้ำยากันปีนไปทั่วขอบเลยครับ ทาหนาๆไว้ก่อนครับ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันล้างง่าย หลังจากทาขอบกระมังเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างเกาะกันต่อครับ เพื่อความปลอดภัย เหลือดีกว่าขาดครับ ป้องกัน2ชั้นไปเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยปีนเก่งมาก หลังจากนั้นก็นำตัวรังลงมาวางได้เลยครับ แล้วก็ทำการเอาตัวหลอดทดลองเนี่ยห่อกับกระดาษเพื่อให้มีความมืด เพื่อให้เขารู้สึกปลอดภัยครับ แล้วก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นผมจะทำการก่อกวนทุกวิถีทางครับ ให้เขายอมย้ายออกจากบ้านเดิมให้ได้ ผมจะทำการถอดหลังคาบ้านพวกเขาออกครับ แล้วก็ปล่อยไว้แบบนี้แหละ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยครับ รอจนกว่าเขาจะย้ายไปอยู่ในหลอดทดลองจนหมดเลย ซึ่งระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปเซ็ตตู้กระจกรอ
มาครับทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า
เริ่มด้วยเจ้านี่เลยครับ หินในรูปแบบต่างๆ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำการประกอบเจ้าหินพวกนี้กันครับ ให้เขามีลักษณะเป็นโพรง โดยอาจจะเป็นลักษณะของหินที่ประกอบกับตัวไม้สลับกันไปก็แล้วแต่ฟอร์มว่าเราจะออกมาประมาณไหนเลยครับ ในขั้นตอนนี้ก็จินตนาการล้วนๆครับ ลองประกอบแล้วก็ลองตัดแต่งกันดู โดยผมได้ทำการรื้อเจ้าฟลอร์ไม้ที่ผมมีอยู่ครับ แล้วก็ลองมาเทียบกับตัวหินดูว่าเราจะออกมาเป็นลักษณะไหนดี หลังจากเราได้ฟอร์มการวางที่ต้องการแล้วเราทำการประกอบพวกเขาทั้งสองชิ้นด้วยกันครับ โดยการใช้กาวร้อนกับสำลีสักก้อนหนึ่ง ด้วยความที่หินมีลักษณะเป็นของแข็งครับ เราเลยไม่สามารถใช้กาวร้อนเนี่ยเพื่อยึดของแข็ง2ชิ้นให้ต่อกันได้ หรือถึงแม้ว่าจะได้ก็ไม่แข็งแรงเท่าที่ควรครับ แล้วก็ลำบากมากๆเลยล่ะ เราจึงใช้สำลีเป็นตัวกลางครับเพื่อยึดหินทั้งสองก้อนเข้าหากัน ซึ่งเทคนิคนี้ผมมักจะเห็นเขาใช้ในการจัดเทอราเรียมเล็กๆครับ หรือว่าการจัดสวนเล็กๆ ถ้าเขา professional หน่อยก็จะทำกันละเอียดแล้วก็เนียนกว่านี้ครับ แต่ว่าผมเนี่ยแค่นี้ผมก็โอเคแล้ว ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสขนาดนั้นครับ เพราะว่าหลังจากเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะนำพวกเศษทรายเศษหินเนี่ยมากลบรอยต่ออีกทีอยู่แล้วครับ เรียกได้ว่าขั้นตอนนี้ประกอบตามจินตนาการโลดไม่ต้องคิดเยอะ หลังจากได้ฟอร์มหินแล้วแล้วก็ลองเอาตัวไม้ลงไปวางเทียบดูครับว่าแบบนี้เราโอเคหรือยัง ตอนนี้ผมได้ฟอร์มที่คิดว่าค่อนข้างโอเคแล้วครับ ถ้าเราคิดว่าโอเคแล้วแล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยครับ โอเคครับทุกคนผมคิดว่าผมชื่นชอบในรูปทรงนี้แล้วครับ ผมตั้งใจว่าด้านหลังเนี่ยจะให้พวกเขาเข้าไปอยู่นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็มีซอกมีรูให้เขาเลือกอยู่ได้ตามอัธยาศัยเหมือนกันครับ
โอเคครับฟอร์มประมาณนี้ที่เราลองคร่าวๆกันไว้ อันนี้จะเป็นส่วนที่ผมลองวางไว้เฉยแต่ว่าส่วนด้านล่างเนี่ยมันจะติดกันละ เวลายกขึ้นไปแล้วก็จะเป็นชิ้นใหญ่เลย เดี๋ยวไอ้ตัวที่จะเป็นพวกสำลีเนี่ยเราจะเอาพวกดินมาโรยกลบให้มันไม่เห็นอีกทีหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ในตัวไม้หลักที่เราใช้ในวันนี้
ต่อไปเป็นขั้นตอนของการจัดตู้ครับ ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่โรยส่วนประกอบต่างๆลงไปให้ครบถ้วน ตู้ไซส์นี้ผมชอบมากครับ เพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไป ราคาก็ กำลังดีครับ200 นิดๆขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเริ่มโดยการโรยหินภูเขาไฟลงไปก่อนครับซึ่งเหตุผลที่ผมใช้เขาไว้ชั้นล่างสุดเนี่ยเพื่อที่เวลาเรารดน้ำจากด้านบนเนี่ยน้ำมันจะได้ซึมลงมาด้านล่างครับซึ่งไอ้ตัวหินเนี่ยก็จะกักเก็บน้ำในส่วนนั้นไว้ไม่ให้น้ำเนี่ยท่วมหรือว่าเยอะจนเกินไปนั่นเองคือคอนเซปต์ของหินชั้นล่างสุดเนี่ยก็คือการกักเก็บน้ำไม่ให้ความชื้นเนี่ยมันระเหิดหายไปหมดหรือว่าไม่ให้ความชื้นเนี่ยชื้นจากด้านบนมากเกินไปนั่นเองครับซึ่งถ้าใครมีไอเดียหรือว่าตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าเจ้าหินภูเขาไฟอันนี้ก็สามารถเลือกใช้เลยครับแล้วก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนี้ด้วยเด้อ ชั้นต่อไปผมจะใส่เป็นถ่านที่บดหยาบๆลงไปครับด้วยคุณสมบัติการปล่อยประจุลบของถ่านเนี่ยทำให้เราได้ประโยชน์อย่างมากเลยครับโดยเขาจะช่วยกักเก็บความชื้นดูดกลิ่นที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียช้าลงด้วยครับนับได้ว่าขาดไม่ได้เลยเจ้าถ่านกองเนี่ย โดยขาดไม่ได้เลยครับดินโรยด้านหน้าบนสุดโดยในเคสนี้ผมมาใช้เป็นดินจอมปลวกที่ผ่านการบดแล้วครับโดยนี่คือดินจากรังจอมปลวกครับที่ผมไปขุดมาเองแล้วก็นั่งบดจนมันเป็นแบบนี้เลยครับโดยในขั้นตอนนี้ไม่ได้มีเทคนิคพิเศษใดๆครับแค่โรยดินให้ทั่วด้านหน้าก็พอ ส่วนถ้าใครไม่มีดินจอมปลวกเนี่ยใช้เป็นดินพีสมอสหรือว่าดินที่ผ่านการฆ่าเชื้อก็สามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ต่อไปก็ใส่เจ้าก้อนหินกับกองไม้ที่เราทำไว้ในตอนแรกลงไปครับทำการตกแต่งรูปแบบตามที่เราชอบได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ทำการโรยดินเพื่อปิดในส่วนของรอยต่อต่างๆครับฉีดฟอกกี้เพื่อให้ตัวดินที่เราโรยลงไปเนี่ยแข็งครับเพื่อให้มันเซ็ตตัวเป็นเหมือนเป็นเนินเป็นหินอะไรประมาณนั้น ขั้นตอนนี้ก็หลักๆก็คือแต่งนู่นเติมนี่จนกว่าเราจะพอใจนั่นแหละครับถ้าพอใจแล้วก็พอครับแต่ถ้ายังไม่พอใจแบบผมแล้วก็ ค่อยแต่งกันต่อไป เริ่มพอใจแล้วครับตกแต่งด้วยใบไม้สักหน่อยดีกว่า โอเคแล้วล่ะครับผมชอบแล้วไปทำฝาตะแกรงกันต่อ โดยตะแกรงที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นตะแกรงตากว้างแบบนี้ครับซึ่งผมเสียดายครับไม่อยากแกะทิ้งเลย เลยคิดว่างั้นแปะทับลงไปเลยแล้วกัน โดยผมมาทำการนำตะแกรงเนี่ยมาวัดกับตัวฝาก่อนครับโดยการวางเทียบแล้วก็ค่อยๆวัดแบบนี้เลยครับเราใช้ปากกาขีดเขียนลงไปได้เลยครับเพราะเดี๋ยวเราตัดแล้วเนี่ยก็ไม่เห็นรอยเหมือนเดิมครับซึ่งเจ้าตะแกรงที่ผมเลือกใช้เนี่ยคือตะแกรงที่มีความถี่150ไมครอนครับมีความถี่ค่อนข้างสูงเลยล่ะ หลังจากตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะนำมาประกอบครับโดยผมจะใช้เป็นปืนกาวครับโดยผมมาทำการมาร์กเจ้าจุดกาวที่มุมก่อนครับแล้วก็ค่อยๆอัดลงไปทีหลังครับ เสร็จแล้วครับเตรียมประกอบพร้อมใช้งาน ขั้นตอนต่อไปเราทำการนำหลอดทดลองที่เราได้ทำการย้ายเจ้ามดน้อยกันในต้นคลิปมาลงในตู้กระจกใบนี้กันครับทิ้งเอาไว้สักแป๊บครับเดี๋ยวหน่วยสำรวจก็ออกมา หลังจากย้ายพวกเขาได้ราวๆ1สัปดาห์ครับผมคิดว่าพวกเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางกันแล้วครับไปแอบดูพวกเขากันหน่อยดีกว่าครับว่าพวกเขาชอบโพรงที่ผมทำไว้ให้หรือเปล่าฮ่าฮ่าเจอและอยู่ในโพรงใต้ดินกันนี่เองไม่แน่ใจนะครับว่ามีประชากรเท่าไหร่เพราะว่ามองไม่เห็นชัดแต่ว่ารู้แค่ว่าพวกเขาอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอน แต่เอ๊ะมีอีกแก๊งครับพวกเขาไม่ได้อยู่เพียงแค่ในโพรงด้านหน้ายังมีอีกแก๊งหนึ่งที่อาศัยอยู่ในกองใบไม้ที่อยู่ด้านหลังอีกต่างหากคือก่อนหน้านี้ครับผมแอบเปิดดูมาแล้วรอบนึงผมสังเกตว่าในกองใบไม้เนี่ยพวกเขามีเยอะเป็นพิเศษผมก็เลยเอาฟอร์เซปคีบแล้วก็แหวกดูพบว่าด้านในเนี่ยมีตัวอ่อนตัวเล็กกับไข่เพียบเลยครับด้วยความที่ผมแอบดูเฉยๆเนี่ยผมก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาฝากทุกคนครับแต่ถ้ามีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับถ้ามีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นเยอะๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ดูเพราะว่าใจจริงไม่ได้อยากแหวกสักเท่าไหร่ครับมันดูรบกวนเขาจนเกินไป ถ้านานๆทีอ่ะพอได้อยู่ ซึ่งนี่ก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของการจัดรังมดในรูปแบบของตู้กระจกแบบนี้แหละครับ ด้วยความที่ว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยคล้ายคลึงธรรมชาติมีใบไม้มีเศษดินเนี่ยทำให้เราเห็นพวกเขาได้น้อยลงครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย แต่ผมมองว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ และการจัดตู้ก็ค่อนข้างง่ายเลยครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครเลี้ยงมดสายมดหนามมดต้นไม้เนี่ยจัดตู้แบบนี้คือสวยงามแน่นอนสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยจัดรังมดตู้กระจกเนี่ยจัดรังมดแบบไหนมาคอมเมนต์แชร์ไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับเผื่อว่าจะมีวิธีที่มันง่ายกว่านี้ หรือว่าใครมีไอเดียอยากให้ผมทำรังมดแบบไหนเลยให้ผมทำอะไรเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ทีนะครับและถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับและสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ยังคอยติดตามและยังคอยให้กำลังใจกันเสมอมา ขอขอบคุณทุกความคิดเห็นทุกคำแนะนำเลยนะครับผมสัญญาเลยนะครับว่าจะนำไปปรับใช้ให้คลิปเนี่ยมันดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับขอบคุณทุกคนมากเลยครับจากใจจริงเลย และสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้เท่านี้ครับ Tatory ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ครับ